484 สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น ละขาดโทสะแล้ว ละขาดโมหะแล้ว ละถึง ละขาดอโนตตัปปะแล้ว และการปล่อยสุกะคืออสุจิของท่านก็ไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตน ละขาดอโนตตัปปะแล้ว และการปล่อยสุกะคืออสุจิของท่านก็ไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 485 สกวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น เจริญมรรคแล้ว ละถึง เจริญโพชฌงค์แล้ว เพื่อละขาดซึ่งราคะ ละถึง เพื่อละขาดซึ่งโทสะ ละถึง เพื่อละขาดซึ่งโมหะ ละถึง เจริญมรรคแล้ว ละถึง เจริญโพชฌงค์แล้ว เพื่อละขาดซึ่งอโนตตัปปะ และการปล่อยสุกะ คืออสุจิของท่านก็ไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตน เจริญโพชฌงค์แล้ว เพื่อละขาดซึ่งอโนตตัปปะ และการปล่อยสุกะ คืออสุจิของท่านก็ไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 486 สกวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมอื่น เป็นผู้ปราศจากราคะ โทสะ โมหะ ละถึง ทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้งแล้ว และการปล่อยสุกะ คืออสุจิของท่านก็ไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า พระอรหันต์ผู้ฉลาดในธรรมของตน เป็นผู้ปราศจากราคะ โทสะ โมหะแล้ว ละถึง ทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้งแล้ว และการปล่อยสุกะคืออสุจิของท่านก็ไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น